ครัวคุณแม่นาเกลือซีฟู้ดขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับที่มาให้ความอบอุ่นกับพวกเรา เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ครัวปิด 3 ทุ่มนะจ๊ะ หมายเลขโทรศัพท์ 088 198 3278 ครัวคุณแม่นาเกลือซีฟู้ดแล้วพบกันนะครับ